หนี้บัตรเครดิตทั้งหมดอะรวมกันสิบกว่าใบเนี่ยก็เป็นล้าน เงินเดือนตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องใช้หนี้แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องมีเก็บไว้เกษียณเก็บฉุกเฉินจะเอาที่ไหนคะ ที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะเงินเดือนอยู่ในบริษัทก็เงินเดือนค่อนข้างก็สูงพอเราเริ่มปีเงินเดือนปุ๊บอะบัตรเครดิตมาหาเราแล้วแหละทำบัตรเครดิตตั้งแต่ใบแรกเลยจ้า ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเราเนี่ยค่าเรียนลูกค่าอะไรต่างๆมันเกินจากรายได้ของเราไปอยู่แล้วเราก็จะใช้วิธีการหมุนเอาไม่ได้หมุนจากรายได้อื่นด้วยนะหมุนบัตรเครดิตสุดท้ายเลยเนี่ยตอนนี้คือสิบสี่ใบตอนนี้ที่จะต้องไล่แก้เนี่ย <laughs> สิบสี่ค่ะน้องเออ แต่เดิมแรกๆมันไม่ได้เยอะขนาดนี้เขาบอกว่ามีลูกคนหนึ่งจนไปเจ็ดปีไม่จริงคือยันลูกจบมหาลัยอะค่ะลูกลูกจะเรียนอะไรจัดไปลูกเรียนเอกชนลูกเรียน เอ แบค ลูกเรียนอยากจะไปเรียนเมืองนอกต่างๆไปค่ะแม่หาทางเองเรารู้ว่าถ้าเราใช้เงินล่วงหน้าในอนาคตเนี่ยเราไปญี่ปุ่นอะไปไปส่งลูกไปเรียนอย่างเงี้ยอะไปกันเรารูดบัตรไปก่อนแสนกว่าบาทแล้วอีกเดือนหนึ่งเราก็จะหาตรงไหนมา cover เราจะหมุนยังไงให้มันเคลียร์บัตรเป็นศูนย์ได้ทุกใบ เออเคลียร์บัตรแบบเดือนหนึ่งสี่ห้าแสนเป็นศูนย์ได้ทุกทุกทุกเดือน ทีนี้พอเราเริ่มเริ่มหมุนอย่างนี้ปุ๊บก็มีคนชวนไปลงทุนเราก็อีกอย่างหนึ่งเราคิดว่าเราเก่งด้วยเพราะเราจัดการได้มาตลอดเนาะแล้วก็พอลงไปเงินมันก็หายไปมันหายไปจนกระทั่งมันไม่สามารถดึงกลับมาเพื่อที่จะเคลียร์บัตรเป็นศูนย์ได้แล้ว หนี้บัตรเครดิตทั้งหมดอะรวมกันสิบกว่าใบเนี่ยก็เป็นล้านอืมเป็นล้านบอกเลยหมุนจนกระทั่งเอาบ้านสองหลังไปเข้าแบงค์เมื่อก่อนเราพี่ทำบัญชีทุกเดือนรายรับรายจ่ายเราจะเอาเงินมาจากไหนก้อนไหนเพื่อที่จะปิดปิดบัตรวันไหนวันไหนแต่พอเงินมันเข้ามาไม่ครบพี่แบบปิดเลยไม่ไม่ดู ไม่ดูแล้ววางเฉยจนกระทั่ง มีหมายศาลมาที่บ้านเนาะมีหนี้ต้องทำประนอมหนี้เงินเดือนตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องใช้หนี้แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องมีเก็บไว้เกษียณเก็บฉุกเฉินจะเอาที่ไหนคะ พอดีมีเวิร์กช็อปอันนี้เราก็อยากรู้ทำให้เราเห็นมุมมองอีกอย่างหนึ่งว่าอ๋อในระบบในบัตรเครดิตในในแบงก์ต่างๆมันมีวิถีในการคิดดอกเบี้ยซึ่งจะทำให้เราเสียเงินไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนติดกับดักอะแล้วเราออกไม่ได้หลังจากนั้นก็ไปไล่ดูว่าเฮ้ยที่เราจ่ายไปอะมันเป็นยังไงแล้วปรากฏว่าบางทีเราจ่ายไปเป็นปีแล้วอะยอดหนี้ไม่ลดนะคะแต่กลับเพิ่มเนื่องจากเราเราไม่ได้ไปดูรายละเอียดเราขอให้แค่ได้แค่จ่ายบางทีเราจ่าย แบงค์นี้เยอะแบงค์นี้น้อยแต่เราไม่เคยดูว่าอันไหนดอกเบี้ยน้อยอันไหนดอกเบี้ยเยอะอันไหนดอกเบี้ยคงค้างเท่าไหร่เราไม่เคยดูเราไม่กล้าดูดีกว่า มันเยอะจนเราไม่กล้าไม่กล้าเผชิญปัญหาของตัวเองอะเออแล้วพอมามีเวิร์กช็อปอันเนี้ยเราคิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องข้าวข้ามแล้วล่ะเราไม่ได้ไปคนเดียวแล้วเรามีคนแนะนำที่ได้อย่างดี ถ้าเราผ่านโจทย์นี้ไปได้ แล้วเราพี่เชื่อว่าประสบการณ์ของพี่สิ่งที่ผ่านเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ตอนนี้คือมันเหมือนกับว่าเราลงไปกองอยู่ก้นหลุมอ่ะเราเราหาทางขึ้นไม่เจอแล้วทางเวิร์กช็อปอันเนี้ยมันคือบันไดขึ้นที่ที่มันไม่ลำบากเราไม่ต้องแบบตะเกียกตะกายขึ้นคนเดียวอ่ะเขาหย่อนบันไดมาให้แล้วก็เออไต่มาเหอะพี่เราก็มีน้ำมีคน cheer up ตลอดทางอายุห้าสิบกว่าเนาะเพิ่งรู้ว่าการเงินอ่ะต้องเป็นแบบนี้การจัดการการเงินแบบนี้ต้องลงทุนแบบนี้ เออไม่ไม่สายที่ทุกคนจะเริ่มมาเรียนเคลียร์ทุกอย่างทุกอย่างได้ไม่มีอะไรที่ที่สายเกินไป